สวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายทุกๆสกิลในเกมนี้เลยนะครับ ในแบบฉบับของ Fire Fan The f e r f y อ่ะก็คือแบบที่ผมเข้าใจอ่ะไม่ได้มานั่งแปลจากตัวเกมนะครับ จากประสบการณ์เล่นเลยอ่ะนะในตอนอธิบายผมก็จะบอกได้ว่าสกิลนี้เนี่ยดีไหมถ้าเพิ่มจะคุ้มหรือเปล่า และแต่ละสกิลเนี่ยควรใส่ตำแหน่งไหนบ้าง โอเคปะก็ก่อนที่จะไปรับชมผมก็อยากจะบอกอะไรอย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้จะมานั่งบอกว่าเต็งเก่งหรือว่าอะไรนะ มันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม คนที่ติดตามผมตั้งแต่แรกอ่ะก็น่าจะรู้ดี โอเคไหม นิดหน่อย ในเกมนี้ก็มีสกิลหลากหลายมากมายจนนับไม่ถ้วนเลย เลื่อนไปแบบโอ้โหเยอะจัดเห็นไหม กว่าจะสุดสกิลแต่ละสกิลเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เลยนะครับ แต่ละสกิลไปเริ่มกันที่สกิลแรกเลยนะครับผม สกิลแรก Scissor Feint สับขาหลอก Scissor Feint มันก็จะเป็นสกิลสับขาหลอกนะครับ เห็นไหม สับขาหลอกปุ๊บ ประมาณนี้มันเหมาะกับตำแหน่งพวกปีกพวกครองบอลเนี่ยนะแต่ไม่แนะนำให้ใส่นะสกิลนี้ไปใส่พวก double touch จะดีกว่า เพราะตอนเล่นจริงอ่ะจังหวะโอกาสได้ใช้มันน้อยนะครับ แล้วพอใช้อ่ะแม่งโดนแย่งตลอดเลยสกิลนี้เนี่ย ถ้าผมไม่พูดเนี่ยมีคนถามแน่ มึงอธิบายเนี่ยทำไมมึงไม่สอนวะก็คือบางเทคนิคอ่ะผมก็ได้สอนไปเยอะแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้ผมสอนอ่ะเดี๋ยวผมจะสอนให้คลิปถัดไปนะครับ เพราะว่าถ้าสอนในคลิปนี้เนี่ยนู่นอ่ะเป็นชั่วโมงอ่ะเองนั่งดูไหวหรือเปล่า สกิลที่2 Double Touch สกิล Double Touch เนี่ยก็จะมีอยู่2หน้าตา หน้าตาแรกก็จะประมาณนี้ธรรมดานะ ส่วน หน้าตาที่ 2 จะเป็น Special Double Touch นี่ มันก็พูดตรงๆว่าไม่ต่างกันนะ ไม่ต่างกันมาก มีแค่ท่าทางที่ต่างกัน ผมจะมาพูดถึงสกิล Double Touch สกิล Double Touch เนี่ย ผมยกให้เป็นสกิลกดที่ดีที่สุดในเกมนี้เลย แล้วก็เป็นสกิลที่ทำให้เกมเสียสมดุลไม่สมจริงด้วย ทำไมถึงดีที่สุดในเกมนี้ เพราะว่า Double Touch เนี่ยมันล็อกหลบง่ายมาก แล้วมันกดง่ายด้วย 2 key สำคัญ Double Touch เนี่ย อันนี้คือถ้าเกิดเราอยากเก่งเกมเนี่ยแนะนำให้ฝึก Double Touch ไว้ เพราะการ Double Touch ยิงเนี่ยมันทำให้เราจบสกอร์ได้ง่าย แล้วมันก็ดูเวอร์ด้วย เพราะในชีวิตจริงอ่ะแทบไม่มีให้เห็นเลย ไอ้หลักๆก็มาจากตรงนี้แหละที่ทำให้เกมเสียสมดุลก็คือการ Double Touch ยิงเนี่ยนะ แล้วถามว่าผมใช้ไหม ก็ใช้ดีรอเลยท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ดี Double Touch ซัดปาก สกิลที่3 Flip Flap สกิล Flip Flap มันก็ไม่มีอะไรมากก็เหมือนโรนัลโญ่ฟึบฟับอะแต่ผมก็ไม่มีโรนัลโญ่ไงก็เลยเอานี่มาเล่นให้ดูเนี่ยมาเนี่ย Flip Flap ไอสกิล Flip Flap เนี่ยผมพูดตรงๆนะครับ แม่งแทบไม่มีข้อดีเลย ไอข้อดีก็คือเป็นส่วนเสริมทำให้มี special double touch แค่นั้นเลยนะ โอเคไม่ประมาณนี้ขอข้ามแล้วกันสกิลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สกิลที่4 Marseille Turn สกิลนี้นะครับผมขอเรียกซีดาน turn นะ แต่ก่อนนะผมใช้ประจำเพราะว่าแบบเล่นปีกไง แล้วมันเล่นแบบมันจัดซีดาน turn แต่สมัยนี้มันปีกมันยากนิดนึง เอาง่ายๆทำไมปีกมันยากเลยไหมในสมัยนี้ เพราะว่าแบ็ครับอะสมัยนี้เก่งกันจัด ไม่ว่าจะเป็นตูรามมัลดินี่อย่างเงี้ยโอ้โห ปีกแม่งทำให้เล่นยากมากนะ ไปล็อกหลบเขาอะไรอย่างเงี้ยไป turn ใส่มันไม่ได้ละ ถามว่าตอนนี้มันก็พอเล่นได้มันก็พอเล่นได้อยู่ แต่ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนแม่งมันจริงนะครับ สกิลก็กดไม่ยากหรอกแต่ถ้าเกิดใช้ในยุคปัจจุบันเนี่ย <laughs> มันยากนิดนึงไป turn ใส่แบบที่ผมบอกอะ่ะมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วไงโอเคนะครับประมาณนี้สกิลที่5 Sombrero ไอ้สกิลนี้เนี่ย Sombrero เนี่ยมันก็แบบไอ้นี่นิดนึง มันต้องหาโอกาสในการใช้อ่ะมันแทบไม่มีประโยชน์เอาง่าย เนี่ยแค่เนี้ย แบบกระโดดบอลข้ามหัวดึงกลับอะไรเงี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมมันก็ทำยากนิดนึงอ่ะฟึบประมาณนี้นะตอมโบโล โอเคไหม ถามว่าดีไหมก็ตามที่เห็นน่ะไม่มีประโยชน์เลยก็แค่กระโดดบอลข้ามหัวตัวเองอ่ะดึงกลับแค่นั้นแหละนะ แนะนำก็ อย่าใส่สกิลที่6 Chop Turn สกิล Chop Turn ก็อยู่ที่คนชอบนะแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าแบบ ชอบหมักเซอร์ turn มากกว่านั้นเนี่ยประมาณนี้ Chop Turn โรนโด chop อ่ะปั๊บ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย โอเคนะครับถ้าให้ผมแนะนำในการใส่สกิลนี้ก็ ใส่เฉพาะพวกปีกแล้วกันนะกองหน้าไม่ต้องหรอกสกิลที่ 7 Cut Behind and Turn ไอสกิล Cut Behind and Turn เนี่ยหรือว่าสกิลเกี่ยวกับหลังอะ มันเหมือนจะเพิ่ม movement แบบว่าจังหวะที่เรา fake shot อะเห็นไหม นี่นะเหมือน cut turn อะ ถ้าชีวิตจริงนะ เนี่ยจังหวะรับบอลปุ๊บ อันนี้มันทำไม่ติดว่ะ อ่ะประมาณนี้เห็นไหมไอตัวที่ไม่มี cut behind and turn ก็ทำแบบนี้ไม่ได้อะ fake shot เห็นไหม เนี่ยทำไม่ได้ อ่ะดูตัวที่มี cut นะ cut behind อ่ะปั๊บเห็นไหมมันจะเกี่ยวแบบนี้เลยอ่ะโอเคนะ มันก็ เป็นตัวเลือกสุดท้ายแล้วกันถ้าเกิดจะใส่นะครับมันก็แอบดีนิดนึงจังหวะที่เราเกี่ยวอะไรเงี้ยสกิลที่8 Scott Move สกิล Scott Move อ่ะมันก็กดยากนิดนึงเพราะว่าองศาการกดอ่ะ มันตรงกับสกิลอื่นด้วย เนี่ยยังกดไม่ติดเลยเห็นไหม เนี่ยฟึบ เออเห็นนะ ประมาณนี้ โอเคไหมผมก็ไม่แนะนำให้ใส่เพราะว่าในเกมนี้ Scott Move เป็นสกิลที่แบบอ่อนมากนะไม่แนะนำเลยเล่น Double Touch ดีสุดละนะสกิลการกดนะครับสกิลที่9 Sole Control มาสกิลนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่สกิลกดนะครับมันเป็นสกิล passive ก็คือแบบจังหวะที่เราครองบอลเนี่ยพูดสั้นๆเลยก็คือครองบอลได้ดีขึ้นอะสกิลเนี่ยจังหวะพลิกบอลครองบอลไปกับบอลเนี่ยเร็วจัดแบบมันไม่ใช่เร็วเชิงเร็วอะมันแบบติดเท้าอะเข้าใจไหมมันติดเท้าอะนะ โอเคไหมผมก็แนะนำให้ใส่ตั้งแต่กองกลางถึงกองหน้าทุกตัวเลยก็คือตัวรุกใส่หมดเลยนะครับโอเคนะประมาณนี้ Sole Control ดีจัดสกิลที่10 Momentum Dribbling สกิลนี้ก็เป็นสกิลพิเศษของเกม มันก็ไม่ใช่สกิลกดแต่เป็นสกิล passive แล้วหลักการที่ใช้สกิลนี้ได้ก็คือต้องอยู่ในพื้นที่ Final Third ตามรูปที่ขึ้นให้ดูหรือว่าตรงที่นักเตะผมยืนอยู่ลงไปข้างล่างถ้าสกิลทำงานแล้วอ่ะนักเตะจะแบบครองบอลได้ไหลขึ้นก็คือตามชื่อ Momentum Dribbling อ่ะเนี่ยจะซอยเท้าไวจะทำอะไรไวหมดเลยครับผมนะในกรอบแบบ เฟี้ยวหมดอ่ะ มันก็ดูแบบไม่อะไรมากนะครับในคลิปอ่ะแต่ถ้าเกิดได้เล่นจริงอ่ะน่าจะรู้คนที่เคยเล่นอ่ะ Momentum Dribbling มันสุดจริงนะเป็นสกิลที่ผมชอบมากสกิลหนึ่งเลย Momentum Dribbling โอเคนะประมาณนี้สกิลต่อไป Acceleration Burst สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลพิเศษเหมือนกันแล้วก็เป็นสกิลกดด้วย มันก็เป็นสกิลช่วยในการกระชากบอลได้แบบดีขึ้นแล้วก็ไม่เหมือนตัวอื่นด้วยนะอ่ะทำให้ดูฟับเห็นไหม อีกทีนึง นี่ ปั๊บ เนี่ยเห็นปะ ถ้าตัวอื่นจะเป็นยังไงรู้ไหม ปั๊บเนี่ยไม่เหมือนกัน มันเหมือนกระชากสั้นๆอ่ะแต่นั้นกระชากยาวได้อ่ะอีกทีหนึ่งนะ neymar ฟับเห็นป่ะ นี่ประมาณนี้ ก็หลักๆก็กระชากบอลอ่ะ
สกิลต่อไป Heading
สกิลนี้ก็ตามชื่อ heading ก็คือสกิลโหม่งครับเอาไว้แบบ โหม่งได้ดีขึ้นอ่ะ ใส่กับกองหน้าทุกตัวเลยครับผมแล้วก็กองหลังด้วยเอาไว้แบบโหม่งนะกองหลังที่ไม่มีก็ใส่ไว้จังหวะเตะมุมเงี้ย มันขึ้นมาโหม่งกันแล้ว
สกิลต่อไป Bullet Header
สกิลนี้ก็เป็นสกิลพิเศษของเกมนะครับ Bullet Header ก็คือสกิลโหม่งนะ ก็เป็นตามชื่อโหม่งตอร์ปิโดนะแบบจังหวะที่เราโหม่งอย่างเงี้ยมันจะแบบกระโดดสูงขึ้นแล้วก็โหม่งแรงขึ้นนะตามรูปเลย ที่ขึ้นมานะ ดูอีกทีนึง ฟับ เห็นไหมมันจะโหม่งแรงขึ้นนะครับประมาณนี้ Bullet Header
สกิลต่อไป Long Range Curler
Long Range Curler ก็จะเป็นสกิลยิงปั่นครับยิงปั่นโค้งๆอ่ะ แค่นี้เลยครับยิงปั่นโค้งๆนะ Long Range Curler
สกิลต่อไป Biscuit Root
Bit Curler ก็จะเป็นสกิลพิเศษแล้วก็เป็นสกิลปั่นที่ดีที่สุดในเกมนี้จังหวะที่ปั่นแบบบอลจะพุ่งแรงมาก เห็นนะ พุ่งแรงมุดแรงอะไรเงี้ยนะประมาณนี้ครับ Bit Curler คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะ
สกิลต่อไป Chip Shot Control
Chip Shot สกิลมันก็ไม่มีอะไรมากก็คือแบบ จังหวะที่เรายิงชิปอย่างเงี้ยจะยิงได้ดีขึ้นแต่แบบโอกาสได้ยิงน้อยจังหวะชิปอ่ะ ผมก็ไม่แนะนำให้ใส่นะเพราะว่า ไปใส่สกิลอย่างอื่นเนี่ยจะดูคุ้มค่ากว่ายิงชิปนะ
สกิลต่อไป Knuckle Shot
Knuckle Shot อ่ะบอลจะพุ่งแรงและส่ายเล็กน้อยนะครับในจังหวะที่เรายิงนะ มันก็ยิงยากนิดนึง Knuckle Shot ต้องแบบกะดีๆนะครับผม เห็นไหมประมาณนี้ครับ Knuckle Shot
สกิลต่อไป Dipping Shot
Dipping Shot ก็จะเป็นสกิลแบบยิงลูกมุดนะครับผมเรายิงแบบลอยนิดนึงแล้วก็จะมุดตามนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูรอบนึง Dipping Shot ก็ยิงง่ายอยู่ นะ ลูกมุดอะลอยแป๊บนึงแล้วก็มุดลง ปั๊บ เห็นไหมประมาณนี้ Dipping Shot ไอสกิลยิงเมื่อกี้นี้ทั้ง Knuckle Shot Dipping Shot ก็จะเหมาะกับพวกที่ยิงแรงๆนอกกรอบอะเอาไว้แบบลุ้นนอกกรอบนะครับใครที่จะใส่นะ แต่หลักผมก็ไม่ค่อยใส่ <laughs> มันเปลืองช่องนะ Long Range Shooting อันเดียวก็เหลือละ
สกิลต่อไป Rising Shot
สกิลนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสกิลยิงเหินครับยิงให้ดูฟับเห็นไหมมันจะเหินขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนเครื่องบินอะ
สกิลต่อไป Long Range Shooting
สกิลนี้ก็แบบไม่มีอะไรมากก็จะเป็นแบบสกิลที่ช่วยในการยิงไกลได้ดีขึ้นแค่นั้นแหละจังหวะยิงนอกกรอบเงี้ย ฟับเนี่ยยิงได้ดีขึ้นครับสกิลแค่นี้เลยง่ายๆ Long Range Shooting
สกิลต่อไป Acrobatic Finishing
สกิลนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสกิลยิงท่ายากนะครับไม่ว่าจะเป็นตีลังกายิงกระโดดถีบยิงอย่างนี้นะมาจากสกิลนี้เลยผมก็แนะนำให้ใส่แบบพวกกองหน้า ดูนะเป็นยังไงฟับเห็นมากระโดดถีบประมาณนี้นะครับสกิลยิงท่ายาก
สกิลต่อไป Heel Trick
สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลตอกส้นก็จะมีทั้งตอกส้นยิงตอกส้นส่งแต่ตอกส้นยิงคงไม่น่าได้ใช้อ่ะส่วนมากก็น่าจะตอกส้นส่งกันจังหวะชิ่งกันเนี่ยผมก็แนะนำแบบพวกกองหน้าถ้าเกิดเหลือใส่ได้เพราะว่าลูมินิเก้ผมก็ใส่อยู่ไม่มีอะไรมากสกิลเนี่ยตอกส้น โอเคนะครับ ประมาณนี้สกิลนี้
สกิลต่อไป First Time Shot
สกิลนี้ก็จะช่วยในการยิงจังหวะแรกได้ดีขึ้นสกิลนี้นะครับสำหรับตัวที่ไม่มีก็แนะนำให้ใส่เลย พวกกองหน้าปีกอะไรเงี้ยที่ไม่มีก็ใส่แล้วผมก็แนะนำ
สกิลต่อไป Phenomenal Finishing
สกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลพิเศษ ส่วนมากจะมาในตำแหน่งกองหน้า เอาง่ายๆในจังหวะที่สรีระร่างกายไม่พร้อมที่จะยิงอ่ะ นักเตะจะยิงได้ อ่ะดูนะ เห็นไหมเบลหันหน้าไปทางนู้น อยู่ๆกลับมายิงได้เฉย นี่แหละ Phenomenal
สกิลต่อไป One Touch Pass
สกิลนี้เนี่ยดีมากๆเลย ก็จะเป็นสกิลในการช่วยส่งจังหวะแรกได้ดีขึ้น ส่งแบบไม่จับอ่ะก็คือเนี่ย one touch pass อ่ะเนี่ยส่งไม่จับส่งได้ดีขึ้น ชุดหลักผมก็ใส่ทุกตัวเลยนะครับ สกิลดีมากสกิลนี้ โอเคไหมประมาณนี้
สกิลต่อไป Through Passing
สกิลนี้ก็จะช่วยในการแทงทะลุช่องได้ดีขึ้นนะครับ ผมก็แนะนำให้ใส่ได้ทุกตัวเลยนะครับสกิลนี้เนี่ย ดีจัดเลยสกิลนี้ โอเคไหมประมาณนี้
สกิลต่อไป Weighted Pass
สกิลนี้อ่ะดีมากเลยนะครับใน patch นี้เนี่ย จังหวะที่เราโยนใช่ป่ะลูกบอลมันจะ spin กลับหลังอ่ะทำให้เพิ่มความแม่นยำมากขึ้นดูนะ เนี่ย เห็นเปล่าประมาณนี้แบบดีมากผมก็แนะนำให้ใส่พวกกองกลางตัวออกบอลอย่างนี้นะครับ
สกิลต่อไป Pinpoint Crossing
สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลแบบเปิดบอลได้แม่นยำมากขึ้น ก็คือสกิลเปิดโหม่งเอาง่ายๆนะสกิลนี้โอเคนะครับผม
สกิลต่อไป Edge Crossing
สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลพิเศษก็คือสกิลเปิดโหม่งนั่นแหละสกิลนี้นะ ถ้าพูดสั้นๆก็คือแบบสกิลโหม่งเปิดโหม่งล็อกหัวปั๊บเห็นไหมสกิลเปิดโหม่งล็อกหัว แบบบอลจะพุ่งเข้าหัวแบบย้อยเร็วอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ edge crossing
สกิลต่อไป Outside Curler
สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลไซก้อย ไม่ว่าจะยิงไซก้อยหรือว่าส่งไซก้อยทำได้หมดเลย ตำแหน่งที่ผมแนะนำก็แบบทุกตำแหน่งก็ได้เลยนะครับผมสกิลนี้นะ แล้วแต่เราเลย
สกิลต่อไป Low Lofted Pass
ไอ้สกิลนี้ครับก็จะเหมาะตั้งแต่โกลจนถึงกองกลางเลย ในจังหวะที่เราส่งเลียดอ่ะบอลก็จะลอยโด่งนิดนึง เดี๋ยวส่งให้ดูปั๊บเห็นไหมบอลจะลอยโด่งนิดนึง เห็นเปล่าประมาณนี้ low lofted pass
สกิลต่อไป Long Throw
สกิลนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากก็คือสกิลทุ่มแรงขึ้น ผมก็แนะนำใส่พวกแบ็กซ้ายแบ็กขวาแค่นั้นแหละ ตำแหน่งอื่นต้องใส่แบ็กซ้ายแบ็กขวา จะทุ่มแรงขึ้นเนี่ยเห็นเปล่าเดี๋ยวทุ่มให้ดูอีกรอบนึงครับ เห็นไหมประมาณนี้ครับสกิลทุ่มแรงขึ้น
สกิลต่อไป Visionary Pass
สกิลนี้เป็นสกิลพิเศษ แล้วก็เป็นสกิลที่ดีมากๆด้วยใน patch นี้ ก็คือเราส่งบอลให้ตัวถัดไปอ่ะไอตัวนั้นจะเล่นบอลง่ายทันทีอ่ะดูนะฟับเห็นไหมมันแบบจับบอลทำอะไรดีหมดเลยครับ สกิลนี้นะ แบบทำอะไรดีหมดเลย คนที่ไม่เคยเล่นก็อาจจะไม่เห็นภาพมาก แต่ถ้าเกิดได้ลองเล่นอ่ะ ก็จะรู้เลยว่าแบบทำอะไรง่ายขึ้นเลย
สกิลต่อไป Phenomenal Pass
สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลพิเศษในการส่ง ในจังหวะที่สรีระร่างกายไม่พร้อมที่จะส่งนักเตะก็จะส่งได้เลย ก็คล้ายๆกับ Phenomenal Finishing อ่ะ แต่นี่เป็นในแบบ Phenomenal Pass ก็คือในรูปแบบการส่งเอาง่ายๆโอเคนะประมาณนี้ Phenomenal Pass
สกิลต่อไป No Look Pass
สกิลนี้ก็คือส่งแบบไม่มองพูดตรงก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับสกิลนี้ขออนุญาตข้ามเลยนะ
สกิลต่อไป Rabona สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลไขว้ขายิงไขว้ขาส่งนะครับ มันก็ไม่ได้สำคัญเลยสำหรับเกมนี้ไม่ต้องไปใส่มันก็ได้ สกิลต่อไป Game Changing Pass
สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลพิเศษที่แทบจะไม่เห็นผลเลย มันจะใช้งานได้ต่อเมื่อครึ่งหลังในตอนที่ทีมโดนนำหรือว่าเสมอกันอยู่ ไอตัวที่มีสกิลนี้เนี่ยจะส่งบอลดีขึ้นแค่นั้นเลย แล้วก็แบบไม่ได้เห็นผลด้วยนะครับผมสกิลเนี่ยนะ
สกิลต่อไป GK Low Punch
เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัวที่ไม่มีสกิล low punch ตัวที่ไม่มีสกิล low punch มันก็จะเตะแบบขึ้นอย่างนี้นะครับ แบบมันไม่เตะศาสตร์แบบสวยๆอ่ะ มาเดี๋ยวมาดูตัวที่มีสกิล low punch กันบ้าง เอาง่ายตอนที่เราเตะบอลออกไปใช่ปะบอลมันจะพุ่งต่ำอ่ะ เห็นไหม มันจะสาดสวยแบบพุ่งต่ำมันก็จะดีกว่าตัวที่ไม่มีสกิลแน่นอนครับ ก็แนะนำให้ใส่ไว้ในผู้รักษาประตู
สกิลต่อไป GK High Punch
อ่ะมาดูที่สกิล High Punch นะครับ เห็นปุ่ม High Punch ไหมขวาสุดอ่ะ ก็คือแบบเตะบอลแรงๆไปสาดไปแดนตรงข้ามอ่ะแค่นั้นแหละเห็นไหมมันก็จะเตะแรงมาก ประมาณนี้นะ High Punch ก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็ไม่ค่อยได้กดหรอก
สกิลต่อไป GK Long Throw
สกิลนี้เนี่ยก็จะดีเหมือนกัน ในจังหวะที่เราขว้างบอลกับมือ บอลก็จะแรงขึ้น อ่ะดูนะปั๊บ เห็นไหมครึ่งสนามเลย โอเคนะครับ สกิลนี้ GK Long Throw
สกิลต่อไป GK Penalty Saver
สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลช่วยในการเซฟจุดโทษ จะใส่ไม่ใส่ก็เซฟได้อยู่ดี ถ้าเกิดเราเดาถูกทาง เนี่ย ถ้าเราเดาถูกเราก็เซฟ เดาไม่ถูกก็โดนยิงแค่นั้นแหละเกมเนี่ย เห็นนะประมาณนี้ครับสกิลนี้
สกิลต่อไป Penalty Specialist
สกิลนี้เนี่ยมันก็ช่วยในการยิงจุดโทษได้ดีขึ้น บางจังหวะถ้าเกิดเราไปตรงกับทางที่โกเซฟอะบางทีมันเข้าเลยนะ ต่อให้โกไปถูกทางอะสกิลนี้เนี่ยเห็นปะประมาณนี้นะครับ โอเคนะช่วยในการยิงจุดโทษได้ดีขึ้น
สกิลต่อไป Gamesmanship
สกิลนี้ก็จะช่วยในการเรียกฟาวล์ในจังหวะที่เราล้มจากการปะทะคู่แข่งเนี่ยก็โอกาสได้ฟาวล์มากขึ้น แต่ก็ไม่ได้อะไรมากหรอกสกิลนี้เนี่ยใส่ไว้ก็ดีเป็นตัวเลือกสุดท้ายแล้วกันครับสกิลนี้ สกิลที่เหลือก็จะเป็นสกิล passive ทั้งหมดละก็เดี๋ยวผมจะอธิบายรวบยอดเลยโอเคป่ะมาเริ่มต้นที่สกิลแรก Man Marking สกิลนี้ก็ช่วยแบบประกบคู่แข่งได้ดีขึ้น ผมก็แนะนำให้ใส่กับตัวรับทุกตัวเลยว่าสกิลนี้จริงๆสำหรับตัวรับ ต่อไป Track Back ก็เป็นสกิลของตัวบุก อันนี้เอาไว้แบบ pressure คู่แข่งในแดนตรงข้ามเนี่ยก็ใส่ไว้ได้ ใครอยากเล่น press เร็วอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ข้อเสีย stamina ก็หมดเร็วเพราะว่าวิ่ง press เยอะ โอเคครับสกิลนี้ Track Back ก็ใส่ได้ Interception อันนี้ก็จะเป็นสกิลเกมรับอีกแล้วสกิลนี้ ก็ในจังหวะที่เราเข้าปะทะเข้าสกัดนี้เนี่ย มันก็จะแม่นยำมากขึ้นทำให้เราได้บอลน่ะง่ายๆก็ปกติมันก็ใส่มาให้อยู่แล้วพวกกองหลังนะสกิลนี้ ต่อไป blocker อันนี้ก็ดี ในจังหวะที่คู่แข่งยิงหรือส่งเนี่ยมันก็จะบล็อกได้ดีขึ้น ในตอนที่เราแบบกด match up อย่างนี้นะ บางที AI ก็ทำงานให้เองเลย นะ ปกติก็มีอยู่แล้ว ไม่มีก็ใส่ได้ก็ใส่ไว้เลย ตัวที่ไม่มีนะ ต่อไปสกิล Aerial Superiority อันนี้ก็ดีมากสำหรับกองหน้าแล้วก็กองหลังเป็นสกิลแย่งโหม่งนะ พูดถึงกองหน้าก่อนแล้วกัน ถ้าใส่สกิลนี้ก็แบบ เราไปเปิดโหม่งกับเขาเนี่ย ก็โอกาสได้โหม่งไปแย่งโหม่งกับเขาได้ กองหลังก็เหมือนกัน เราจะโดนโหม่งเนี่ยสกิลนี้ก็ช่วยทำงานแบบแย่งโหม่งแย่งกันนะประมาณนี้ก็ใส่ไว้เลย กองหลังกับกองหน้า ดีมาก ต่อไป sliding tackle สกิลนี้ก็ ช่วยในการสไลด์ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น แต่ในเกมนี้ผมก็ไม่ค่อยได้กดสไลด์หรอก อันนี้ก็จะเป็นสกิลพิเศษละ long range tackle ใน mobile ในโทรศัพท์อ่ะมันก็ไม่ค่อยเห็นผลนะ มันจะเห็นผลแบบพวกคอนโซลอย่างเงี้ย ถ้าพูดตรงๆก็ มันแหย่บอลได้ดีขึ้น แหย่บอลขายาวมากขึ้น แค่นั้นแหละนะสกิลนี้ ต่อไป acrobatic clear สกิลนี้นะครับ ในจังหวะที่แบบลูกเหมือนจะเคลียร์ไม่ได้ มันก็จะเคลียร์ได้นะ เคลียร์ท่ายากอะตีลังกาเคลียร์อย่างเงี้ย สกิลนี้แหละ โอเคนะ นี่สกิลนี้ผมชอบมากเลย Aerial Force ก็จะเป็นสกิลพิเศษ สกิลนี้เนี่ย ในจังหวะที่เราโดนแบบเปิดโหม่งอะ ไอตัวที่มีสกิลนี้ก็จะแบบป้องกันได้ดีขึ้น กระโดดสูงขึ้นเลยนะเว้ย แล้วก็แบบว่ากันลูกโหม่งได้ดี โอเคครับสกิล Aerial Force ประมาณนี้ ก็ชอบมากผมอะ มาสกิลต่อไป Captaincy สกิลนี้ก็แบบไม่มีอะไรมากก็เหมือนแบบกระตุ้นนักเตะในทีมอะตัวที่มีกัปตันอะก็เหมือนแบบให้นักเตะมัน stamina ลดลงน้อย แต่ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ไม่ค่อยแบบเห็นมาก ต่อไปสกิล super sub อันนี้เนี่ยผมว่าแม่งเห็นผลได้จริงเลย เพราะว่าแบบถ้าเราเปลี่ยนตัวที่มีสกิล super sub ลงมาใช่ปะยกตัวอย่างแกเรตเบลลงมาครึ่งหลังเนี่ย แม่งแบบเล่นได้ดีขึ้นแบบดีเห็นได้ชัดเลยนะ สกิลนี้ก็แบบแนะนำเลย ใครที่แบบแก้เกมสายแก้เกมใส่ไว้ super sub มาสกิลสุดท้ายละสกิล Fighting Spirit อันนี้ก็ดีเหมือนกันในจังหวะที่เรากดดันเสมอกันอยู่ หรือว่าโดนนำเนี่ยนักเตะก็ยังจะเล่นได้ดีขึ้น แล้วนักเตะจะวิ่งได้ยันจบเกมเลยครับ ถ้ามีสกิลนี้นะ ก็แนะนำให้ใส่ได้ทุกตัวเลย โอเคครับ Fighting Spirit ประมาณนี้นะครับ ทุกสกิลที่ผมได้พูดและอธิบายไป หวังว่าผู้เล่นใหม่กับคนที่ไม่รู้จะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ในตอนที่ช่วงที่ผมไลฟ์สดอยู่ ก็แบบมีผู้เล่นใหม่มาขอคำแนะนำหลายๆเรื่องเกี่ยวกับเกมนี้ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆสำหรับผู้เล่นใหม่โอเคไหม ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามให้ไฟล์เฟน fererfy ด้วย เจอกันคลิปหน้านะผู้ชมนะ บ๊ายบาย